โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมยุวเกษตร วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและพัฒนาสังคม 3. เพื่อฝึกทักษะอาชีพและการสร้างรายได้ด้วยตนเอง 4. เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาเรื่องผลกระทบของสารเคมีที่มีต่อการบริโภคพืชผัก 5. เพื่อปลูกจิตสำนึกและให้ความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรแบบอินทรีย์
ได้นะ ร้อน
บูดีบูดี บูดีบูดีนะ
ตอนนี้หนูกำลังเกลี่ยดินแล้วก็ทำให้ดินมีความละเอียดขึ้น เพื่อที่หนูจะเตรียมดินมาปลูกผักบุ้งจีนค่ะ และวันนี้หนูได้มาปลูกที่บ้านของคุณครูน้อยค่ะ
เยี่ยม
และคุณครูก็ได้ช่วยหนูทำขั้นตอนต่างๆค่ะ
นั่นไง อืม
ใช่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  ไปแล้วเริ่มเป็นแล้ว
ทุบทุบอันนี้หน่อยทุบทุบอันนี้หน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาน้
หนูก็จะทำการโปรยเมล็ดผักบุ้งจีนโดยโปรยให้หมดถุงนี้นะคะ
ให้หมดถุง
ใช่ค่ะ โปรยให้ทั่วถึงทั้งแปลงเลยค่ะ
แล้วก็โรยเยินขึ้นมา
อะไร
เดี๋ยวมันจะหนาไปฝั่งนู้น กลัวฝั่งนู้นอ่ะ
นี่อ่ะฝั่งนี้อะดิ เหมือนฝั่งกัญญาต้องมาเก็บฝั่งนี้ด้วย
ตรงข้างในไม่ถึงไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวคุณครูน้อยจัดการให้ ไป
เยอะมากเลย มือเอาทีละนิดก่อน
แล้วหนูก็หว่านไปแบบเนี่ย1 กรัมแต่ว่าเราสามารถที่จะ ได้หลายๆรอบเนี่ยแล้วก็หว่าน
เราไม่ได้วาง